สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องสู่ขู่ทุกคนนะครับ ได้รับสายนะ FC หรือว่าอาจารย์เปิดตัวใหม่มาใหม่นะครับโทรมาหาแอดเมื่อเช้านี่ว่า ผมมีเลขดีเลขผมเข้ามาติดต่อกันนับไม่ถ้วนนะพอดีแอดกำลังกินยาอยู่กำลังกินยากำลังกินข้าวกินยาอยู่พี่น้อง แต่ก็เลยบอกคนว่า10 นาทีได้บอนะครับเลย10 นาทีมาแล้วเพราะว่าแอดลงคลิปของลุงทรงนะครับแอดก็จะถือโอกาสโทรหาเพิ่นลองเบิงว่าเพิ่นจะรับสายเฮาบอหรือว่าเพิ่นได้ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยหรือจะเป็นลาวพัฒนาอ่ะฝากพี่น้องมาติดตามฟังเสียง และก็มาฟังดูว่าเลขเพิ่นจะว่าเข้ามาจากงวดนะครับ ทุกอาจารย์เพิ่นโทรมามีแต่ปังๆเท่านั้นเด้อพี่น้องรอเบิ่งรอชมนำกันสำหรับเสียงสดๆของเพิ่นในคลิปนี้ ตั้งใจดูคลิปดูให้จบ แล้วจะได้โชคนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปฟังกันครับพี่น้องนะครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมวันนี้ครับ
ครับบอกดังๆเลยเด้อเอาแห้งๆเลยบ่ให้ยินเสียงเด้
ครับ
ครับผม อาจารย์ครับขอถามนะอาจารย์อยู่ทั้งจังหวัดไหนครับผม
อยู่อุบลครับ
โอ้อุบลเลขอุบลลาวพัฒนาเข้าอยู่ได้เนาะหาเก้าเนาะ
พวกเขาครับพวกเขาเขาจะเรียกไทย
ทั้งหน้าเพิ่นเล่นทั้งหน้าบ่
เขาจะเรียกไทยครับ
เจ้เพิ่นเล่นแต่เลขไทยเจ้
ครับเขาก้อนเขามาสี่งวดเลยครับ
เจ้
ครับ
โอ
รถเอาค้รับ
ครับผม
มี17
เลขของอาจารย์เป็นเลขอีหยังเกาะ
มันเป็นเลขคำนวณครับ
เลขคำนวณเป็นเลขลาวหรือว่าเลขรัฐบาลไทยครับผม
รัฐบาลไทยครับ
รัฐบาลไทย
ครับ
อ๋
รัฐบาลไทยอย่างเดียวครับ
อ อะไรก็ครับผม
รัฐบาลไทยอย่างเดียวครับ
อ๋อรัฐบาลไทยอย่างเดียว
ครับ
เลขของอาจารย์เคยได้ลงช่องอื่นมั้งบ่ครับผม
ลงช่องเบาที่อยู่ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะครับอาจารย์เด้อแป๊บหนึ่ง
ครับ
ครับแป๊บหนึ่งครับรถมันเลียนผ่านว่าใครยินเสียงรถไถบ้านอยู่ติดทาง <coughs> อาจารย์ครับลงช่องใดเกาะ
ช่องของเบาที่เคยลงอยู่ครับ
โอ้มันเป็นยังไงครับเขาดีบ่แต่ละงวดมานี่
เพราะผม
<coughs> แล้วพักนี่เป็นไงครับบัดนี้พักนี่
มันก็เลยมาเข่าเนี่ยครับ
เขา
แต่มันออก2136นะครับ
ครับผม
ก็มา4146
ครับ
ก็มา 6728
ครับ
ก็มา0694
ครับอาจารย์
ก็มา6237ครับ
ครับ
ก็มา6559ครับงวดมันกว่างวดนี้แต่เขาเป็นงวดที่หานะครับ
โอ้งวดนี้เป็นงวดที่ห้า
แม่นครับ
โอ้ งวดนี้เป็นงวดที่ห้า
จดเอาครับจดเบิ่ง
เดี๋ยวนะครับเด้อแป๊บหนึ่ง อาจารย์นี่ให้ฉายาวางเลยครับผมให้ซื้อไว้จังไดเนาะ
ไอ้หนุ่มอุบลครับ
หนุ่มอุบลเนาะอาจารย์หนุ่มอุบลเซียนหนุ่มอุบลบ่
ครับผม
เซียนหนุ่มอุบลเนาะ
ครับ
แป๊บหนึ่งครับผม เซียนหนุ่ม อุบล ครับเซียนหนุ่มอุบล
ครับ
เลขนี้จะเป็นเลขบนกับเลขล่างอยู่น้ำกันบ่ครับซื้อบนล่างบ่
แม่นครับแม่นครับแม่นแม่นครับ
บนล่างนะครับเนาะแป๊บหนึ่ง
ครับครับบนล่างครับ
เอาบนล่างไปเลยเข้ามาแล้ว5งวดซ้อนเนาะ
ครับบอกว่านี้งวดที่หานะ
ครับผมบัดนี้ตัววิ่งของอาจารย์งวดนี้ตัวไหนเนี่ยครับผม
มันมี1กับ2ครับ
1กับ2เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
วิ่งเด่น1กับ2โอเค อ่ะครับอาจารย์จับคู่ให้ผมเลยบัดนี้ครับ
มี17ครับ
17แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ
ครับ
17แล้วอีกตัวเดียวนะครับตัวไหนอีกเนี่ย
15ครับ
15ครับผม
แล้วก็25
25ครับผม
26
26ครับผม
28
28ครับผม
แล้วมันก็มีตัวกันนะครับ
ครับกันครับผม
กันมันมี57
57
58
58
46
46
47
47
48ครับซ้ำนี่แหละครับ
48เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ผมว่าที่จะเข้าอีกอยู่ครับ
48
ครับ
ครับผม
ครับมีซ้ำนี่แหละครับ
ซ้ำนี่
ครับแล้วก็ทำอีกแล้วงวดนี้ครับ
เดี๋ยว อันไหนก่อนครับอาจารย์
ผมมารับรองงวดนี้เขา แต่ถ้าพวกเขาล่างก็เขาบนนะครับ
อ๋อท่านบอกออกล่างออกบนพระที่อาจารย์
แม่นครับ จะเอาว่าเป็นแนวทางนะครับ
เอาให้เพื่อนเป็นแนวทางเนาะ
ครับครับ
เปิดตัวครั้งแรกขอให้ปังเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับผมก็หวังสำหรับอาจารย์ใดท่านมาเปิดตัวครั้งแรกก็อยากเข้าทุกคน
ครับ
เข้ามาหางวดซ้อน
ครับครับแล้วจะงวดนี้เขางวดหนาเดี๋ยวโทรหาอีกครับ
ครับ
ครับผม
แต่
ตำนี้เนาะครับเนาะ
อาจารย์ครับ
ครับ
กรุณาซอยวงกลมให้แน่วงกลมเน้นตัวใด
ผมเน้นนะบ่ครับ
ครับผม
เอาเน้นหาจะเน้นไหนได้ครับก็มี17
ครับผม
15
ครับผม
47
ครับผม
58
ครับผม
จำนี่ครับ
เน้นอยู่4ชุด4หางเนาะ
ครับ
เอาเข้ามาแล้ว5 งวดซ้อน
ครับ ครับ
นะครับสำหรับเซียนหนุ่มอุบลเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
โอ้นะครับไปอยู่ทางใดมาคือบอกว่าไปแต่เดินเวียนเนี่ยแต่โดนเนี่ย
ผมก็เบิ่งอยู่เลยครับผมอันว่าได้โทรไปก็บ่กล้าโทรไปนะครับ
โทรเลยครับยินดีรับทุกสายถ้าว่างนะครับ
ครับ ร่วมมันครับร่วมมันครับ
ครับ
ครับครับ เป็น
ครับมันเข่าด้วยอาจารย์เนาะ
ครับครับผมเป็น
ครับเอาขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
แนวทางครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับครับ
ครับขอบคุณครับเจริญเจริญครับอาจารย์ครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องนะครับ เสียงอาจารย์เซียนอุบล พี่น้องได้ยินได้ฟังนำกันอย่างสดๆนะครับเข้ามาแล้ว5งวดซ้อนเพิ่นว่า นะครับมาหอดเฮ้าหวดที่6งวดนี้จะเป็นจังใดนะครับพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขนำกัน นะครับ นี่คือ ตัวเลขนะครับ ของเซียนอุบล นะครับของเซียนอุบลพี่น้องเห็นชัดบ่ ของเซียนอุบล นับ 16 ตุลาคม 2567 เขาว่าแล้วหางวดซ้อนพี่น้องนะครับวิ่ง 1 และ 2นะครับจับคู่ 1 7 1 5 2 5 2 6 แล้วก็28ตัวกันก็คือ 57 58 48 46 และ 47 นะครับตัววงกลม 17 18 17 15 แล้วก็47นะครับแล้วก็58ด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ นะครับมันกะสิแจ้งแน่เพราะว่าบ้านแอดมัน อยู่แจ้งนะครับมันบ่มีของทำคลิป นะครับกะแสงตะเวนนะครับกะสิส่องแน่พี่น้องนะครับขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุทุกคนนะครับเนาะเอาหวังว่าพี่น้องคงจะเห็นแคปหน้าจอไว้นะสำหรับตัวนี้คือ1715แล้วก็47แล้วก็58ได้พี่น้องเด้อนี่คือเลขเซียนอุบล เซียนหนุ่มอุบลเซียนหนุ่มอุบลเปิดตัวครั้งแรกนะครับคลิปแรกครั้งแรกขอเฮงขอปัง ขอให้ดังระเบิดนะครับขอบพระคุณสำหรับแนวทางเซียนหนุ่มอุบลนะครับที่ส่งมอบแนวทางมาให้แล้วก็ ที่โทรสาธุมาบอก นะครับให้พี่น้องแฟนช่องได้เบิ่งในช่วงน้องกันทั่วโลกทั่วประเทศ นะครับขอบุญกุศลส่วนนี้นะครับคิดดีทำดีกลับคืนหาอาจารย์เซียนหนุ่มอุบลให้ร่างกายแข็งแรงให้ประสบความสุขความเจริญให้เจริญเจริญเด้ออาจารย์เด้อสาธุร่วมกับพี่น้อง FC แฟนช่องที่เข้ามาติดตามให้มีแต่ความเจริญความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิได้มาสู่กูทุกคนพี่น้องให้กระเป๋าตุงๆกินอย่าบกจกกะอย่าได้ลงเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบาเงาแล้วมาแล้วครบ8นาทีพอดี นะครับอ่ะพี่น้องมีความสุขความเจริญอำลาพระจากพี่จากน้องในคลิปรัฐบาลไทย ของเซียนหนุ่มอุบลงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ขอให้ร่ำรวยเงินทองสู้ขู่ทวนพี่น้อง สวัสดีครับ